ส่องของรับขวัญ น้องยูจิน รับทรัพย์หนักทองมาเป็นเซต อู้ฟู่มาก ขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่เต็มตัวแล้ว สำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุ หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับสามี ยิวฉัตรมงคล ที่วันนี้ วันที่ 22 พฤษภาคม 65 เจนนี่ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกตั้งชื่อ น้องยูจิน และได้เผยโฉมหน้าน้องยูจิให้ได้ชมกันไปแล้ว ล่าสุดเพจ Facebook น้องยูจิน ได้โพสต์คลิปนอนหลับปุ๋ยโดยมีพ่อยิวกำลังนั่งอุ้มกล่อมอยู่ พร้อมระบุแคปชั่น ป๊าป๊าคลั่งรักน้องยูจินไม่ไหว ในขณะที่ทางด้านเจนนี่ได้แชร์โพสต์และระบุข้อความว่า ฝากเพจน้องยูจินฉัตรชนกสมแก้ว ไว้ดูความน่ารักของน้องยูจินกันด้วยนะคะ บอกเลยค่ะว่า โมเมนต์นี้คุณพ่อคุณแม่คลั่งรักลูกหนักมาก นอกจากนี้เราก็ได้ตะลึงตากับของรับขวัญต้อนรับลูกสาว ทั้งเซ็ตทองแบบจัดเต็ม มีสร้อยที่สลักว่า ลูกสาวป้ายิว และมีกำไลข้อมือและข้อเท้า